ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมมิสเตอร์ออยแล้วก็เกม Trollface Quest The Video Game อีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เรายังเหลือจะ อันไหนอยู่บ้างนั้น วันนี้เราจะมาเคลียร์กันให้จบกันเลยนะครับผมไปดูกันเลย เย่ผมจะบอกให้ก่อนเลยนะว่าเกมนี้มี 32 ด่าน มาต่อกันด่านนี้ Clash Royale เกมที่ผมยังไม่ได้โหลดมาเลย ตรงนี้ครับลากชักโครกไปที่แหล่งน้ำ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านได้อย่างสบายๆ ไม่เอา ต่อไปด่านนี้ Summoner War กดที่ไอ้ชายคนที่นิ้วโป้งผมอย่าง ค้างไว้ แล้วเขาก็จะถุยน้ำลายใส่ แค่นี้ก็ผ่านเลยนะครับผม ต่อไปด่านนี้ทำไมภาพไม่ชัดวะเนี่ย หมุนคันโยก แค่นี้ก็ชัดแล้วนะครับผม ต่อไปด่านนี้ aga.io นะครับผม แม่งเอ้ย ไม่ผ่านรอแป๊บหนึ่งนะครับมากันต่อ แย่งตัวออก กดรัวๆ แค่นี้ก็ไปแล้วนะครับผม ในที่สุดก็ผ่านได้อย่างสบายๆ ต่อไปด่านนี้มาริโอนะครับผม เหมือนที่เราเห็นในด่านของเกม Trollface Quest TVM ที่ผมเล่นไปเมื่อ channel เก่าอ่ะ โอเคให้มาริโอตัวต่อไป มันขึ้นมา <laughs> แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับผม ต่อไปด่านนี้ Crossy Road นะครับผม ให้รถผ่านไปก่อน ให้รถผ่านไปอีกเช่นเคย ให้ไก่กระโดด เอารถพีเจมาลงรถขโมยรถแม่งเลย <laughs> ไก่แม่งโคตรหาไก่เป็นดีเจไปซะแล้ว ต่อไปก็ผ่านนะครับผม ต่อไปด่านนี้ A3 confirm กดที่ปฏิทินค้างเอาไว้นะครับผม แค่นี้เวลาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ มันจะดาวน์โหลดตามเวลาแต่ก็ไม่ได้สักที แล้วกด play ดู แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับผม โฆษณาอีกแล้วไม่เอา ต่อไปด่านนี้ Pokemon Go นะครับผมเราจะเอายังไงดีที่จะจับไอ้นี่ได้ ไม่ต้องจับละ จับปุกาจูแทน ปาลูกโปเกมอนใส่ แค่นี้ก็จับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปด่านนี้ เกมแต่งตัว กูไม่แต่ง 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 เปลือยกายมาอย่างนี้แหละ นี่แหละ เมนูด้วย เนี่ยกดค้างเอาไว้ อ้วกแตก แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ครับผม และนี่ก็คือด่านสุดท้าย ไม่ใช่ ด่านนี้กูเล่นไปแล้ว และนี่ก็คือด่านสุดท้าย ด่าน iPad อะไรไม่รู้ ย่อส่วนลง กลายเป็นไอ้นี่ดู iPad ปิด iPad แม่งเฮ้ย แม่ง ทำไม แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ทำไมกูกดไม่ได้วะเนี่ย โอเค ต่อไปนันนี้ ย่อส่วนลง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมกับเกม Trollface Quest The Video Game นะครับผม ผมไม่อยากเชื่อว่าจะมีต่ออีก อยากรู้จังว่ามันจะมีต่ออีกไหม ยังไงวันนี้ขอจบการแคสเกมแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีเกม Trollface อะไรมาให้ดูอีกนั้น หรือเกมอื่นๆ ก็สามารถติดตามชมได้ที่ Mr. Oil 2 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ